ภูมิปัญญาดั้งเดิมของวัดช้างรอบ จังหวัดกำแพงเพชร สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถทางสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และการประยุกต์ใช้ในความเชื่อและศาสนา 1. การออกแบบเจดีย์ประธานและการประดับช้าง การสร้างเจดีย์ประธานที่ฐานล้อมรอบด้วยช้าง 68 เชือก แสดงถึงภูมิปัญญาในการออกแบบที่ผสมผสานสัญลักษณ์ของความมั่นคง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 2. การเลือกทำเลที่ตั้งวัด วัดช้างรอบตั้งอยู่บนเนินดินสูง ล้อมรอบด้วยป่าและธรรมชาติ ซึ่งแสดงถึงการใช้ภูมิปัญญาในการเลือกทำเล เพื่อป้องกันน้ำท่วม 3. การใช้วัสดุในท้องถิ่น โบราณสถานในวัดช้างรอบสร้างด้วยศิลาแลง ซึ่งเป็นวัสดุที่มีอยู่ในพื้นที่ ภูมิปัญญาดั้งเดิมนี้แสดงถึงการรู้จักใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างเหมาะสม ภูมิปัญญาเหล่านี้เป็นตัวอย่างของการเรียนรู้จากอดีตเพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งในแง่ของการใช้ทรัพยากร การออกแบบที่ยั่งยืน และการเสริมสร้างความสัมพันธ์ในชุมชน ซึ่งล้วนส่งผลให้ชีวิตมีความสมดุลและมีคุณค่า